ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่ในช่องช่างต้อม modify นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามา ดูเครื่องตัดหญ้า ก็เดี๋ยววันนี้รื้อดูก่อน ว่าสภาพ เขามีอะไรบ้าง ส่วนเจ้าเครื่องนี้เนี่ย เขาเขียนมาไว้ด้วย ผ่อนแล้วดับ แต่เวลาเครื่องติดแล้ว เขาบอกว่า ไม่มีแรง แรงไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยหมุนเขาบอก ก็เดี๋ยวมาลื้อดูกัน ส่วนเจ้านี่ก็ไม่ติด สภาพ ข้างในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้มาลื้อกันก่อน เดี๋ยว คอยไล่กันเช็คให้เต็มระบบกันไป ก็ลื้อส่วนบนก่อนครับ ตัวด้านบน หรือฝาครอบออกก่อน เดี๋ยวดู ทีละเครื่องเลยเนาะ ดูสภาพ เคลอะมาก เดี๋ยวดึงดูก่อนว่าเป็นยังไง มีกำลังอัดไหม ก่อนที่เราจะมาถอดชุด คัด ใช้ได้ กำลังอัดใช้ได้ หรือชุดหน้านะครับ สงสัยอยู่ว่า ชุดหน้าคาดหมดหรือเปล่า บอกว่า เร่งเหมือนไม่มีแรง ถอดน็อต4ตัวครับ ใช่หรือเปล่าสาเหตุ เอ้าใช่จริงด้วย ดูกันชัดๆนะครับ คาสหมด ถึงเนื้อเหล็กละผ้าคาดหมด ตัวนี้ ไหน ถ้วยคาร์ดยังใช้ได้ครับ น่าจะยังใช้ได้นะ ต้องเปลี่ยนผ้าคาร์ดดู จะรู้ว่าใช้ได้เปล่า อ่ะเดี๋ยวมารื้อต่อไปกันเลย รื้อชุดใหญ่กันเลย จะได้ทำความสะอาดทีเดียว คือ อาการเบาดับ เบาแล้วดับ ก็มีหลายสาเหตุครับ หัวเทียนบอด ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่ง หัวเทียนบอดนั้นก็ มาจาก ชุดคาบู น้ำมันอากาศ ไม่ สัมพันธ์กัน ก็ทำให้หัวเทียนบอดบ่อย ถอดชุดคาบูกันก่อน วันนี้รื้อก่อนนะครับ ยังไง สภาพนี้ ก็ต้องรื้อ ชุดคาบูออกมา คาบู ก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อม ในชุดของคาบู ใหม่หมดล้างใหม่ เพราะ การ ไม่ได้ใช้งานนาน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผ้าไอ้พวก ไอ้แผ่น ผ้าปั๊ม พวกนี้จะพังหมด จะแข็งน้ำมันแข็งมาก ถอดน็อตเบอร์8 2ตัว แข็งหมดครับ ตัวนี้แข็งหมดเลยสายน้ำมันแข็งหมดเลย ชุดคาบู ตัวนี้ช็อต น็อต3ตัวครับ ชุดตัวเนี้ย ชุดสตาร์ทกับถังน้ำมัน ด้านหลังมีน็อต3ตัว แล้วก็มีด้านล่าง2ตัว ใต้เครื่อง เนี่ยสภาพการใช้งาน ถังน้ำมันไม่แตกโอเคใช้ได้ ไม่มีปัญหา โอ้ นี่ครับ แตกหรือเปล่า ขาหักไปแล้ว น่าจะ กระแทก เนี่ยถังน้ำมัน ขาหัก เนี่ยขาอยู่ในนี้เลย ชุดคาบู โอ้อันนี้ก็เปลี่ยนทิ้ง นี่ดึงเลยเพราะว่าน็อตถอดออกครบละสภาพครับ น้ำมันท่วมหมดเลย อันนี้น้ำมันเครื่องนะ ขึ้นมาขนาดนี้ ถ้านอนเครื่อง ถ้าเครื่องนอนอ่ะ คือ น้ำมันเครื่องเขาก็จะไหล เนี่ยขึ้นมาตามท่อเนี่ย ก็จะมาท่วมมันก็มาออกตัวคาบู ก็เยิ้มไปหมดเลย ไม่รู้ได้ผ่าเครื่องหรือเปล่าเครื่องนี้ ต้องล้างดูก่อน แล้วก็ลองติดเครื่องดูก่อน จะเป็นยังไง ถอดคอย คอยน็อตหกเหลี่ยม2ตัวเบอร์เล็กสุด สาเหตุ ไฟหัวเทียนไม่ค่อยออกคอยสกปรก ก็ล้างน่าจะใช้ได้แล้วต้องล้างใหม่หมดครับเครื่องนี้ นี่เบอร์10นี่แปลงมา10หรือ8 8เกณฑ์ก็ไม่มี โอ้ ฝั่งนี้สภาพ ไม่รู้มันเยอะมาจากจุดไหน ผมว่าน่าจะมาขอบบนเนี่ย ข้างบนน่าจะเปลี่ยนซีลวาล์ว เดี๋ยวรื้อให้ดู นี่3ตัว ฝาครอบจานไฟ ได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โหแน่นมาก เสียงดังหน่อยนะครับ ไม่ออก ไม่ออกเดี๋ยว หานี่ก่อน ตัวช่วย อะไรจะแน่นอะไรขนาดนี้ แบตจะหมดหรือเปล่า เจ้าของบอกว่า ให้จัดการให้เนียบๆหน่อย ดูให้มันดีๆหน่อยเขาบอก ดูให้ดีๆต้องไล่ระบบครับไม่ใช่ว่าหาสาเหตุจุดเดียว ต้องไล่ให้เต็มระบบ ดูให้ครบทุกอย่าง หมุนดู ระยะห่างวาล์ว แน่นมาก โอ้ ดินได้อยู่ ไม่เสีย เอา โคตรแน่น ตัวหัวเทียนเอาผมไว้ไหนเนี่ย เนี่ยครับ ต้องถอดชุดจานไฟออก ถอดตัวนี้เปลี่ยน ถอดชุดจานไฟออก จุดรั่ว โอ้ เนี่ย ซีล ข้อเหวี่ยง มีรอยรั่ว ซีลข้อเหวี่ยงก็มีรอยรั่ว ข้างหน้าก็เหมือนกันนะ มีรอยไหม โอ้โห รอยอัดกาว อะไรจะขนาดนี้ อัดแบบสุดๆ ถ้าซีลมีรอยรั่วก็ต้องผ่าเครื่องครับ อ่ะโอเคครับรื้อชุดนี้ ไปรื้อชุดนู้นต่อ ก็คลิปอาจจะยาวหน่อยครับรื้อ2เครื่อง เจ้าของบอกให้ถ่ายคลิปให้ดูด้วย อยากรู้ว่า ทำจริงหรือเปล่า ว่าเราทำ โมขนาดไหน สภาพเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ชุดนั้นก็กองไว้นั่นนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บ ดูชุดนี้เลย เล่นชุดนี้ต่อ โอ้โห ภาพไม่แพ้กันครับ อันนี้สตาร์ท ไม่มี ตัวสตาร์ทไม่มี เบอร์8ไม่เหมือนกันอีก ถอดถังน้ำมัน ไม่เหมือนกัน น็อตเขาไม่เหมือนกัน น็อตถือว่าอยู่ครบ อุ้ย โอ้ เกณฑ์ไม่ชอบใส่กันอีกแล้วช่าง ไปชุดคาบูครับ ชุดคาบูเขามีเบอร์8 2ตัวก่อน แล้วก็มีหกเหลี่ยมอยู่ ใต้เครื่อง2ตัว นี่ระวังเจ้าเหล็กพวกนี้หายนะครับเนี่ย ดีก็ปิดไว้เลย ปิดมันไว้ ดันมันไว้นิดเดียว อันนี้มันทับอยู่ โอ้โห ไปมาแล้วสายน้ำมัน ไม่ออก เอาครีมดึง นี่เปลี่ยนทิ้งหมดครับ ขาดแล้ว เกณฑ์ก็กรอบ โอลิงก็ไม่มี โอ้โหนี่ประเด็นอยู่นี่ โอลิงเขา ทำไม ต้องเช็คด้วยนะครับตอนประกอบ น็อต2ตัว นี่ก็มีโอลิงนะครับเนี่ย ต้องมี ตอนประกอบก็ เช็คด้วย วาล์วนี่อย่าเพิ่งเปิดถอดชุดหลังก่อน โอ้เชีย เดี๋ยวรื้อตัวนี้ใหม่ หายหมดเลย สภาพ โอ้อย่างเดียวคือรื้อโอ้ ถัง ไม่น่าจะแตก แตกหรือเปล่า ต้องล้างดูครับ ถอดนี่ชุดคลัต คัดก็น็อต4ตัวตัวใหญ่ หกเหลี่ยมตัวใหญ่ ตัวนี้มีมา3ตัว หายไปตัวหนึ่ง หาไม่ครบนะครับ คาร์ดนี่ ต้องเต็มอย่างนี้ นะคาร์ดเนี่ยต้องเต็ม ตัวนี้เครื่อง คาร์ดเต็ม ใช้ได้เลย แต่ด้านล่างหักหมดตัวรองถังน้ำมัน ไม่ออกอีก อัดกันแน่นมากเลย ตบนิดนึง โอ้โห สภาพ น่าจะไม่ยังไม่เคยผ่าเครื่อง แต่ซีลข้อเหวี่ยงรั่วหรือเปล่านั้น ต้องล้างดูครับแล้วค่อยประกอบดู ดูวาล์วด้านบน น็อต2ตัว นี่ยังอยู่ โอเค หมุน mark ให้ตรงก่อน หมุน mark ให้ตรง ตรงแล้วก็เช็ควาล์ว แข็งปก นิดเดียวครับอ๋ออันนี้ โอเค วาล์วใช้ได้ ครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ รื้อเครื่อง2เครื่อง เพื่อหาสาเหตุกัน ก็รื้อให้แล้วนะครับ ลูกค้าที่รัก รื้อ2เครื่อง เดี๋ยวเช็คให้เต็มระบบเลย คือการไล่เราไม่ไล่ ทีละจุด ลูกค้าบอกให้เช็คเต็มระบบ ก็ ต้องขนาดนี้กันเลย จะได้ผ่าเครื่องหรือเปล่านั้นก็ ต้องล้างดูก่อนครับ ติดเครื่องดูก่อน ถ้าน้ำมันรั่วตรง ซีลข้อเหวี่ยง ก็น่าจะได้ผ่าเครื่อง คือต้องมาไล่อีกทีหนึ่ง ลูกค้าบอกเอาให้เนียบเลย ไหนๆเจอช่างแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้ว เดี๋ยวผมล้างก็เดี๋ยวมาประกอบเครื่องกันแล้วก็ วิเคราะห์สาเหตุกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไว้เจอกันคลิปหน้า กับช่างต้อม modify